สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot นะคะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ก่อนปีใหม่ก็ขอให้มีความสุข หลังปีใหม่แล้วก็ขอให้มีความสุขค่ะ วันนี้หมอวาสจะมาทำนายทายทักดูดวงของชาวนักษัตรชวดนะคะ นักษัตรชวดหรือภาษาทั่วๆไปที่เรารู้จักกันก็คือนักษัตรหนูนั่นเอง ชวดคือหนูนั่นเองนะคะ ทีนี้หมอว่าจะบอกว่าทำไมนักษัตรถึงสำคัญสำคัญนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยถือกำเนิดเกิดขึ้นมาพร้อมวันเวลาถูกไหมคะ และปีนั้นก็จะเป็นปีนักษัตรประจำวันเกิดของเราไปในเขาเรียกว่าเกิดปีไหนก็จะเป็นนักษัตรนั้นเลย เพราะฉะนั้นนักษัตรจะเกิดมาพร้อมกับเรา การทำบุญนักษัตรที่ดีที่สุด คือการทำบุญทุกอย่างดีหมดค่ะ เอ่ยชื่อนามสกุลตัวเองดีหมดค่ะ แต่การทำบุญนักษัตรที่ตรงดวงชะตา และสมพงกับนักษัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือนักษัตรฉลูยิ่งเขาเรียกว่าทวีคูณแห่งความเป็นสิริมงคล ทวีคูณแห่งความโชคดี ในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักษัตรฉลู และส่งผลให้นักษัตรชวดนะคะ คือตัวเราหนูอ่ะมีความสุข มีเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลตั้งแต่ต้นปี มีหลายท่านนะคะมาดูดวงอ่าเขาเรียกว่ามามูเตลูกระเป๋าสตางค์ได้คือการที่เราจะรู้ว่าเลขอันไหนเหมาะสมกับเรา และอยู่บนแบงค์ธนบัตรที่เหมาะสมกับดวงเราใส่ไว้ในกระเป๋าเรา มันเขาเรียกว่าเป็นการเริ่มมูเตลูตั้งแต่ต้นปี สิ่งที่ใกล้ตัวเรามีความสำคัญ ใส่เอกสารสำคัญ รวมถึง ใส่แบงค์ที่เป็นมงคลเลขมงคลประจำดวงของเรายิ่งทำให้เขาเรียกว่ามูเตลูตั้งแต่ต้นปี โชคดีดึงดูดทรัพย์รับทรัพย์เป็นมหามงคลยิ่งๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครอยากดูในเรื่องของกระเป๋าสตางค์นะคะ ค่าครูเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองหมอว่าพิมพ์ยาวมาก เอาเป็นว่า พิมพ์ตอบทุกวันเลยแล้วกันอ่ะมาเข้ากันค่ะนักษัตรชวดนะคะ หนูหมอวาสบอกไว้แล้วว่าการทำนายของหมอวาสจะเป็นการทำนายตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบในหนึ่งคลิปครบทั้ง สิบสอง เดือนไม่มีเยินเยอะจบในคลิปเดียวเลยค่ะว่าเราจะมีการล่วงรู้วางแผนรู้เท่าทันดวงชะตา แต่เราคงจะหนีเคราะห์กรรมอะไรไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะมีสติสัมปชัญญะในการที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น และไม่ทำให้เราประมาทรู้เท่าทันดวงชะตา สิ่งที่อยู่ตรงหน้าน้องนะคะ เขาเรียกว่า พื้นดวงชะตาของชาวนักษัตรชวด หมอวาสบอกก่อนนะคะ การดูดวงคลิปนี้ขอให้เปิดใจกว้างๆ คลิปนี้ไม่ได้เอาดวงใครมาตั้งเป็นแกนแล้วเหมารวมว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ นี่คือการดูดวงแบบภาพรวม ทุกคนมีโอกาสเกิดและไม่เกิดได้หมด เพราะว่าทุกคนมีโชคชะตา มีวันเวลาเกิด มีราศี มีนักษัตร มีฐานกับฐานบุญฐานเคราะห์กรรมแตกต่างกัน ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางว่านักษัตรชวดหนูปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ควรทำอย่างไร ในช่วงของต้นปีมกรานะคะ นักษัตรชวดนะคะ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี มีความสุขนะคะ ยาวๆไปภาพรวมของนักษัตรชวดเนี่ยนะคะ ถือว่าดีมากเลยในในในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะปีที่แล้วนักษัตรชวดรู้สึกว่าจะโดนนะคะคนที่เกิดปีหนูเนี่ยโดนอะไรมามากมายก่ายกองเก็บเงินไม่เข้าเป้านะคะเรื่องอุบัติเหตุทางรถไม่เคยเกิดก็เกิดมาแล้วแม้กระทั่งธุรกิจการค้าขายอาจจะ บวกรวมกับโควิดที่เกิดขึ้นโควิด สิบเก้า นะนะคะจึงทำให้ธุรกิจมันแย่ปีนี้นะคะเป็นปีที่นักษัตรชวดจะลืมตาอ้าปากได้ในช่วงของ สี่ ห้า หก หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นช่วง หก เดือนแรกอยากจะพลิกฟื้นโชคชะตาอยากจะพลิกฟื้นในเรื่องของธุรกิจการค้าอยากจะรีโนเวทร้านค้าให้ไปในทิศทางที่ดีขอให้ทำในช่วงของ หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะหลังจากนั้นพอเข้าเข้าเดือนที่เจ็ดนะคะเข้าเดือนที่เจ็ดนักษัตรชวดจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องของการหมุนเวียนการเงินที่เกิดขึ้นนะคะพอเข้าเดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปปีนี้นะคะนักษัตรชวดหมอวาสแนะนำนะคะถ้ามีโอกาสเดินทางไหว้พระใหญ่ไหว้และดวงของคุณมีโอกาสเดินทางไหว้พระใหญ่ที่เป็นวัดเก่าแก่โบราณมีโอกาสไหว้และมีโอกาสได้เดินทางไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเขาเรียกว่าในอีกศาสนาความเชื่อหนึ่งก็คือองค์พระพิฆเนศเอ่ยพระนารายณ์พระศิวะพระตรีมูรติหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไม่ใช่อยู่ในแค่ศาสนาพุทธนะคะอาจจะมีศาสนาอื่นด้วยนะคะคือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการดลบันดาลขอในสิ่งที่ตัวเองได้บนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าแม่กวนอิมหรืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปีนี้เป็นปีที่คนที่เกิดปีหนูจะทำการ เขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าทำบุญเยอะอ่าทำบุญหลายศาสนาทำบุญเยอะเอ่อบำรุเอ่อเขาเรียกว่าทำนุบำรุงพระศาสนาในทุกๆศาสนาและมีการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานในการเรียนจะมีโอกาสเกิดขึ้นในนักษัตรชวดปีหนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงของเดือนมกราคมกุมภาเป็นช่วงที่ดีค่ะยังคงสดชื่นแจ่มใสมกราใครอยากทำธุรกิจค้าขายใครอยากเริ่มเปิดธุรกิจให้สามารถเปิดได้ใครทำธุรกิจที่บนพื้นแผ่นดินของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเอาธุรกิจกงสีทำภายในครอบครัวจะค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ดีประสบความสำเร็จช่วงประมาณ มกรากุมภาก็จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะพอเข้ามีนานะคะเป็นช่วงที่คนที่เกิดปีหนูเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้เดินทางติดต่อรู้จักคนที่มีความรู้ความสามารถเราสามารถอาศัยความรู้นั้นได้หรือแม้ว่าการเดินทางสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของชาวนักษัตรหนูเองนะคะของคนที่เกิดปีหนูก็มีโอกาสเกิดขึ้นและไปในทิศทางที่ดีนะคะการเดินติดต่อประสานงานการเดินทางนะคะการเป็นครูบาอาจารย์การสอบในเรื่องของปริญญาโทปริญญาเอกนะคะก็มีโอกาสเกิดขึ้นและก็ผ่านไปได้ด้วยดีแม้กระทั่งการเข้าเรียนในรั้วของสถาบันคนนักษัตรหนูจะมีโอกาสได้พบเจอครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะสิ่งดีๆสิ่งมงคลเดินทางไปไหนผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์เนี่ยมันจะลากยาวตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาไปในทิศทางที่ดี พฤษภาการงานก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนักษัตรชวดขา หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดือนค่ะ เจ็ด เดือนแรกนะคะ มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎานะคะ เจ็ด เดือนนี้เป็นเดือนที่คิดหวังสิ่งใดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน การติดต่อประสานงาน หรือว่าการขอความรู้ความแนะนำในเรื่องของการงาน การที่จะทำขยับขยาย การจะผุดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ จะไปในทิศทางที่ดีเป็นที่ยอมรับนะคะ รวมถึงมี จะมีหลายๆฝ่ายให้การช่วยเหลือไปในทิศทางที่ดี แต่ในช่วงของ เจ็ด เดือนแรกต้องบูชาสักการะมีโอกาสไหว้องค์พระพิฆเนศค่ะ จะช่วยเสริมในเรื่องของการงานให้ไปในทิศทางที่ดี สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในช่วง เจ็ด เดือนแรกอย่างชัดเจนของชาวนักษัตรชวด หมอว่าไม่ได้ชี้นำว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้น แต่มันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับนักษัตรชวด ก็คือคนที่เกิดปีหนู เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรชาวนักษัตรหนูนะคะ หรือว่าคนเกิดปีชวดเนี่ยจะผ่านมันได้ด้วยดี จะมีคนให้คำแนะนำที่ดีจนผ่านวิกฤตได้ในทุกๆเรื่อง แต่พอเข้าเดือนที่ แปด เดือนที่ เก้า ต้องระมัดระวังนะคะ เอ่อ จะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน การหมุนเวียน การ การหมุนเวียนการเงิน หรือว่าการขาดสภาพคล่อง คือต้องหมุนแบบเดือนชนเดือนค่ะ สภาพคล่องก็จะคุณก็จะมีคำแนะนำมาให้ แต่ก็จะไม่ได้มีว่าใครจะให้คุณยืมเงิน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเดือนที่ แปด เดือนที่ เก้า อย่ามีปัญหากับสตรีสูงวัย อย่ามีปัญหากับสตรีที่มีวัยวุฒิสูงกว่า หรือหน้าที่การงานดีกว่า เป็นเจ้านายของคุณไม่จำเป็นอย่ามีปัญหานะคะ และในช่วงของเดือน อ่า ประมาณเดือนที่สิบนะคะ จะมันเหมือนกับว่าพอเดือน แปด เดือน เก้า มีปัญหาเนาะผ่านมามันดีเลย พอ แปด เดือน เก้า มีปัญหา มีคนปัญหาค่อนข้างเยอะในเรื่องของการเงิน อย่าค้ำประกันให้ใคร จะเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาส อ่า เสียเงินในเรื่องของการผ่อนของค่อนข้างเยอะ แล้วอย่าไปประคำ อ่า เขาเรียกว่าอย่าไปค้ำประกันให้ใครในการที่เราจะแบบเขาผ่อนของแล้วเราไปค้ำให้เขา มีโอกาสที่เราอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคต อย่าเล่นแชร์ใน สอง เดือนนี้นะคะ ถ้าเล่นมาแล้วให้เปียก่อน อ่า เขาเรียกว่าให้คุณตัดสินใจดูว่าจะทำยังไงหรือว่าจะค้างคา เพราะว่าเดือนเจ็ด อ่า เดือนแปด เดือนเก้า เป็นเดือนที่ไม่ดีใน ในเรื่องของการเงินมากๆ มากๆเลยทีเดียวอาจจะมีโอกาสเครียดได้เลยนะคะ พอเข้าเดือนสิบนะคะ ดวงของคุณเหมือนมีการผ่าน สอง เดือนนี้มาค่อนข้างปงได้เยอะ จะมีโอกาสบางดวงชะตาของชาวคนที่เกิดปีชวด จะมีโอกาสได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณสถานพระต่างๆที่เป็นวัดเก่าแก่วัดที่มีชื่อเสียงนะคะ มีโอกาสทำนุบำรุงพระศาสนา มีโอกาสทำบุญใหญ่ ทำบุญใหญ่ เดินทางทำบุญใหญ่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งมีโอกาสไปถือศีลนะคะสามวันเจ็ดวันหนึ่งเดือนแล้วแต่บุญบารมีแล้วแต่จังหวะชีวิตที่ว่างก็มีโอกาสเกิดขึ้นกับนักษัตรชวดเหมือนกันในช่วงของเดือนที่สิบพอเข้าช่วงช่วงเดือนที่สิบเอ็ด สิบสองทุกอย่างจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะเหมือนตั้งต้นทำใหม่เพราะฉะนั้นในช่วงเจ็ดเดือนแรกอย่าหลงในสิ่งที่เขาเรียกว่าประสบความสำเร็จอย่าประมาทในการใช้เงินในช่วงเจ็ดเดือนแรกของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะนักษัตรชวดต้องประคองให้ดีนะคะเพราะว่าพอเข้า สิบเอ็ด สิบสอง เดือน สิบเอ็ด เดือน สิบสอง พฤศจิกาธันวาจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็จะมีเรื่องของการเงินแต่คุณจะกลายเป็นคนละคนกับหลังจากที่เจอเจอภาวะการเงินที่มีปัญหาในช่วงเดือนแปดเดือนเก้าอะนะคะแล้วก็เดือนสิบก็บรรลุในสิ่งที่ตัวเองรู้และรู้ผิดชอบชั่วดีรู้แล้วผลแห่งกรรมเป็นยังไงรู้และความประมาทเป็นยังไงเพราะอะไรเราถึงต้องเสียเงินเพราะอะไรเราต้องประสบภาวะนั้นพอเข้าเดือนที่สิบเอ็ด สิบสองคุณจะกลายเป็นคนละคนรู้จักวางแผนบางคนก็รู้จักนักษัตรชวดบางดวงชะตานะคะก็มีเกณฑ์ลุกขึ้นมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายมากขึ้นรู้จักรู้เขาเรียกว่าหวงทรัพย์สินมากขึ้นใครมายืมเงินก็จะไม่ให้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการยืมเงินด้วยนะคะและเป็นเดือนที่ คุณจะลุยในเรื่องของการงานตั้งหลักขึ้นมาใหม่ดังนั้นนะคะต้องระมัดระวังการใครก็ตามที่มายืมเงินคุณจำเอาไว้เลยดวงดวงของคุณอ่ะพอเขามายืมเงินแล้วคุณทวงไม่เป็นหรือว่าไม่ได้จะมีโอกาสเกิดขึ้นทีนี้เรามาดูในสิ่งที่ Oracle บอกกันบ้างนะคะหมอว่าได้จับไว้แล้วนะคะคือนี่คือไพ่ของชาวนักษัตรชวดที่จับมาโดยที่ เป็นการสุ่มจับเป็นตัวแทนของนักษัตรชวดจับให้ถือว่าไปในทิศทางที่ดีนะคะมีความสดใสในช่วงพีคๆมากๆเลยในช่วงมกราคมกุมภามีนานะคะเพราะฉะนั้นขอให้นักษัตรชวดค่ะถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ทำบุญส่งท้ายปียกปีชวดเข้าสู่ปีฉลูปีคุณคือปีนี้ถูกไหมคะปีหน้าคือปีฉลูเป็นสัตว์ใหญ่มีโอกาสทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอ่าให้ชีวิตโคกระบือหรือแม้กระทั่งการทำบุญทั่วๆไปก็สามารถทำได้แต่พอต้นเดือนมกรานะคะให้คุณทำบุญกับผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่พระอรหันต์ที่บ้านปู่ย่าตายายนะคะให้คุณทำบุญตรงนี้มีโอกาสให้ไปไหว้ เขาเรียกบรรพบุรุษซะจะทำให้เป็นสิริมงคลยาวๆไปเลยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของกำลังใจนะคะที่ บอกว่าจะเปิดให้นะคะกำลังใจของปีชวดนะคะอ่านี่แหละค่ะ Interview Room นะคะแปลแปลว่าปีหน้าคือปี นักษัตรฉลูเนี่ยนะคะ คนปีชวดจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆมีความทั้งตื่นเต้นนะคะในรวมทั้งทั้งปีเลยทั้งตื่นเต้นทั้งปรับปรุงตัวเองใหม่บางคนตกงานอยู่ก็มีเกณฑ์ถูกเรียกงานได้ทำงานมากขึ้นนะคะไพ่นี้ที่สองคือบัลลังก์นั่นหมายความว่านักษัตรชวดในภาพรวมเรื่องของกำลังใจคุณมีโอกาสขึ้นในที่สูงและมีโอกาสที่จะมีปัญหาได้ในช่วงเดือนแปดเดือนเก้าเพราะฉะนั้นสูงก็อย่าเหลิงไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะสิ่งที่ไพ่เตือนและให้กำลังใจใบต่อไปคือโลกของฉันคุณจะได้กลับมามีความสุขสดใส ในวิถีชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปีชวด ปีชวดที่ผ่านมาอะไรที่มันเละเทะ อะไรที่ไม่ประสบความสำเร็จ อะไรที่มีผลกระทบต่อความรู้สึกชีวิตความเป็นอยู่ มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงและดีขึ้น อย่าทำบุญตามที่หมอวาดบอกนะคะสำหรับนักษัตรชวดนะ เรามาดูในกลุ่มของไพ่ใบสุดท้ายกันนะคะ ว่าคนที่เปิดร้านค้าขายนะคะ ควรจะบูชาสิ่งใดนะคะ ที่จะทำให้ปีนี้ของคุณการค้าขายผ่านไปด้วยดีนะคะ หมอวาสขอเป็นตัวแทนจับให้ค่ะ ใครที่เปิดร้านขายข้าวนะคะ ให้คุณทำตามนี้นะคะ ให้คุณค่ะร้านขายข้าว ร้านอาหาร ร้านอาหารใดๆทุกทุกสิ่งอย่างนะคะ ให้คุณเตรียมข้าวสารหรือข้าวเปลือกก็ได้นะคะ มาวางใส่ถ้วยเล็กๆ วางไว้บนหิ้งพระนะคะบูชาข้าวหรือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บูชาข้าว หรือสมมติว่าคุณบูชาแม่ย่านางก็เอาข้าวใส่แก้วเล็กๆเขาเรียกว่าแก้วจอกอะค่ะใส่เล็กๆแล้วก็ไปตั้งวางไว้นะคะจะส่งผลในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์การทำมาค้าขายนะคะแล้วก็เป็นการเคารพในสิ่งที่เราทำมาค้าขายด้วยคุณจะขายยำขายข้าวขายของเสริมสวยถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหิ้งพระมีหิ้งแม่นางกวักมีหิ้งอะไรก็ตามแต่ขอข้าวสารหนึ่งแก้วเล็กๆค่ะบูชาวางไว้เป็นสิริมงคลตลอด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งปีแล้วปีหน้าพอครบปีแล้วเราก็เอาข้าวเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่า เราจะบูชาต่อก็ได้หรือไม่บูชาแล้วแต่เราได้หมดเลยค่ะนะคะทีนี้ถ้าทำแบบนี้แล้วดีไหมดีแน่นอนค่ะข้าวสารข้าวเปลือกหรือต้นข้าวแห้งความหมายคือมั่งมีไม่อดอยากมั่งมีไม่อดอยากเพราะฉะนั้นนักษัตรชวดขาเชื่อตามหมอวาดแล้วปีนี้จะได้เป็นปีแห่งความมั่งคั่งของคุณส่วนใครอยากดูกระเป๋าตังค์มงคลเสริมดวงของคุณนะคะในเรื่องของตัวเลขธนบัตรมงคลที่ควรเก็บไว้เป็นที่ระลึกในปีนี้นะคะลองเอาลองทักถามมาแล้วหมอวาดจะดูให้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องหมอวาด Amazing Tarot หวังว่าคลิปนี้ปีชวดจะยิ้มได้ยิ้มแบบฉีกยิ้มเลยทีเดียวและอย่าประมาทสำคัญมากๆอย่าให้ใครยืมเงินอย่าค้ำประกันใครในปีนี้ถ้าไม่ใช่ลูกหลานพี่น้องท้องเดียวกันที่สนิทนะคะต้องระมัดระวังค่ะปีนี้ชาวนักษัตรชวดบางดวงชะตามีเกณฑ์ได้ในเรื่องของการแบ่งปันมรดกที่ดงที่ดินทรัพย์สินเงินทองและมีโอกาสเกิดขึ้นและปีชวดบางดวงชะตามีเกณฑ์แต่งงานในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ด้วยค่ะยินดีด้วยถ้าตั้งใจมีลูกปีนี้ลูกออกมาจะมีบุญญาที่อ่ามีมีความรู้ความสามารถหลายด้านนะคะก็เป็นเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับปีชวดทำบุญตามที่หมอวาดบอกฟังไม่ทันกอกลับเล่นซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็ทำตามที่หมอวาดบอกหวังว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูแต่เรานักษัตรชวดคนเกิดปีหนูจะมีความสุขสมหวังดังจิตปรารถนาใครถูกใจคลิปนี้ใครอยากจะเป็น วิทยาทานเผยแพร่ออกไป เอ่อเพื่อให้ชาวนักษัตรชวดทุกคนได้ลืมตาอ้าปากได้ ได้พบเจอในสิ่งที่ดีบ้าง ได้มีขวัญกำลังใจ หมอวาสคิดว่าการทุกครั้งที่การแชร์และการแบ่งปันในสิ่งที่เราได้มาฟรีๆ หรือได้ฟังมาว่าฟรีๆ แล้วแบ่งปันออกไป มันยังมันส่งผลให้เราได้เขาเรียกว่าบุญของการเผยแพร่บุญของการแบ่งปัน เมื่อถึงเราตาอับจนไม่มี หนทางมันมืดมน เราจะได้การแบ่งปันมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว และเป็นการแบ่งปันที่จะทำให้เราพ้นวิกฤตในทุกๆ ครั้งค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ทักถามดูดวงส่วนตัวได้ที่เพจ Facebook ชื่อเดียวกันนะคะ หมอวาดยิปซีมิติจันทร์สำหรับวันนี้หมอวาดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอให้ชาวนักษัตรชวดมีความสุขนะ สวัสดีค่ะ